สวัสดีครับ จินตนาการสูงเออ เฮ้ย อุ้ย
มียาสี่อัน
อะไรนะ
มันมีเหรียญไหมเราจะชุบสอง
ตั้ม เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน เอ้ยมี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 เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เฮ้ยผมเหรียญผมไม่พอว่ะ ขาดขาดขาดร้อยเหรียญนะมีปะ
ผมมีสามเหรียญ
โอเค
ชุบเลยชุบเลย
อ่าโอเคโอเคโอเคชุบให้มา ของเราไม่ต้องฟาร์มเยอะก็ได้นะเราไปฟาร์มเมืองหน้าก็ได้นะคนมันน้อยอยู่นะพี่ว่า
น้อยเหรอพี่
น้อยไงในคอมมันประมาณสามสิบกว่าคนเอง
แต่แต่บอดเล่นโคตรโหดพี่ระวังนะพี่มีไอวอลไหม
ไม่มีครับมีลูกเดียวมีลูกเดียว
ผมให้ลูกหนึ่งเอาไหม
ปากเขาเข้าวงก่อนก็ได้วงไกลอยู่นะวงหนึ่งก็เถอะแต่ไม่อยากเสียเลือดเท่าไหร่เลยอ่ะ เราชื่ออะไรเราชื่ออะไรพ่อหนุ่มเราชื่ออะไร
ผมชื่อหนุนอีกคนชื่อเกลือ
หนุนเหรอเราชื่อหนุนเหรอ หนุนใช่ไหม
ใช่พี่
โอเค หนุนนี่แรง
คน ชื่อเกลือ
หนุน หนุนอยู่แรงอะไรครับ
ผมสุ่มเจอแต่บอทยิงทะลุกำแพงพี่ผมเลยไม่ค่อยขึ้นแรง
<laughs> เราแรงอะไรเราแรงอะไรหนุนเราแรงอะไร
แต่แรง
อยากรู้อยากรู้ตอนนี้เราแรงอะไรแล้วตอนนี้เราแรงอะไรแล้ว ฮัลโหล
ผมผมอยู่ผมอยู่โกสองแล้วพี่ผมจะขึ้นโกสามแล้ว
อ๋อ เออพี่แนะนำนะถ้าเองอยากกดและถ้าเองเล่นคอมอ่ะเล่นเล่นกับคอมอ่ะเองพี่แนะนำนะให้เองกดกันไปสองคนเลยเว้ยกดสี่สองก็ได้กดไปเลยยังไงยังไงเจอบอทอยู่แล้วเว้ยเองต้องค่อยๆเล่นน่ะมันถึงจะแรงขึ้นน่ะถ้าเป็นในคอมนะ ถ้าแบบว่าเองไม่ได้แบบว่ายิงโหดอะไรขนาดนั้นอ่ะเองพี่ว่าเองค่อยๆเล่นน่ะดีสุดแล้ว
ผมเล่นไก่เข้าใจพี่
ไม่มันถึงแบบพูดถึงการแบบว่าค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นหรือไม่แบบว่าหรือไม่แบบพวกเองก็เดินแบบเดินคู่กันอ่ะสองคนอย่างเงี้ยเวลาเองล้มจะได้ดึงกันได้อ่ะ ประมาณนั้นนะ แนะนำนี่แนะนำอันนี้แนะนำ
ผม พี่แล้วเจอแต่บอทเลย
ใช่พี่ก็เจอแต่บอร์ดพี่เล่นในคอมเหมือนเจอแต่บอร์ด เอาเชเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราเอาเราเอาเราเอาที่หนึ่งไปยัง เราเปิดเราเราเปิดรายวันไปยังไอ้ไอ้เนี้ย
พี่วันนี้เราเพิ่งได้แค่ที่หนึ่งนะวันเดียวเอง
อ๋ออ๋อคือได้ที่หนึ่งไปแล้วถูกไหม
ก็ได้ทุกวันอยู่นะพี่
หมายถึงวันนี้วันถึงวันนี้ได้ยัง หมายถึงวันนี้ได้ยังครับ ฮัลโหล เราไหวไหมนะตายวงกันนะ ปืนใหม่โกงอยู่นะพี่ว่าเองลองเล่นยัง
พี่อยู่แรงอะไร
พี่จะขึ้นฮิวอีกแล้วครับอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วพี่เลยถามเราไงว่าเราแรงอะไรพี่จะได้แบบเอออันนี้ถูกเล่นถูกพี่เล่นในคอมเหมือนกันในคอมมันเล่นมันเล่นแรงยากครับมันอันนี้ยากอ่ะมันเล่นดันแต้มยากนิดนึง
บอดโคตรโหดฆ่าก็ไม่ได้คิวหรอก ฆ่าได้คิวนี่แหละแต่บวกแต้มนิด
ค่ะ มันไม่ได้แต้มไม่ได้แต้มมันบวกแต้มนิดหน่อยเอ้ยเนี่ยรอบนี้มีคนนะค่อยๆเล่นนะรอบนี้มีคนเด้อ
พี่ผมฆ่าไปสี่คนแล้วบวก
พี่
มีคนผสมนะรอบเนี้ยไม่ได้บอทล้วนเด้อ ไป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 เดิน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 พร้อมกันเดินพร้อมกัน โอ้ยหูจะแตกแล้วครับทรมานหูชัดเหลือเกินไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
พี่พี่
โอ้ยหูหูจะระเบิดแล้วครับ เฮ้ยข้างหน้ามีคน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วตามมาหน่อย
พี่อันนี้ผมที่เปิดไมค์เมื่อกี้แล้วเสียงดังนะผมมีอะไรจะบอกถ้าพี่เจอบอทรวมกันเป็นก้อนใช่ไหมห้ามไปใกล้นะเราตาย
คนคุณใจบอกว่า คนบอกว่า
คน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 อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่เมือง
คน คือคนคน
ระวังนะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
พี่ตรงเขาตรงเขาเป็นทีมตรงเขาเป็นทีมพี่ดันแล้วดันแล้วมันดัน
ดันเราเหรอไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเราวงรอบนี้มาเราเราโยกกันดีกว่า
พี่เรารีบหนีเถอะไม่งั้นมันดันมาเดี๋ยวเราก็ตาย
เออเรามีไอ้วอลเยอะไหมเรามีไอ้วอลเยอะไหมเรามีไอ้วอลเยอะไหม ขึ้นป้อมไปขึ้นป้อมไปเล่นขึ้นป้อมไปเดี๋ยวพี่เล่นอยู่ล่างให้เล่นขึ้นป้อมไป ป้อมตรงเนี้ยป้อมเนี้ยป้อมเนี้ยป้อมใกล้เราเนี่ยขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปคนนึงขึ้นไปคนนึง ระวังนะมีคนนะ ระวัง มาเล่นกับพี่ได้ปะปล่อยเลยปล่อยเลยตรงนั้นปล่อยเลย พี่ว่าเองมาเล่นกับพี่ด้วยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 มาเร็ว
พี่บนเขาบนเขา
เออเองเดินมาหาพี่หน่อยได้ไหมเองเดินมาเลยเดินมาเลย ชุบได้ปะดึงขึ้นมาเลยเลย
พี่ผมว่าผมต้องเกิดไม่ได้แล้ววงมันแคบอ่ะ ผมลงตรงไหนได้พี่
ลงตรงที่เดิมได้ปะวะไอ้ตรงไอ้ดอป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 ตรงไอ้ดอปได้ปะ
ผมลงผมก็ตายเพราะคนหอก็มี
เฮ้ยขึ้นมาเป็นคนยิงเองอะ
หน้าเนี่ย
ไหวเปล่า มีสองคน มีสองคนมีสองคน ตรงไหนยิงเองอะ ที่หลังก็มี อะไรวะ
เห็นไหมพี่ ผมลงตรงไหน สวย
พี่ตรงหัวผมมีตัว
เอ อเออแป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงยิงร้อยห้าสิบแล้วพี่เบอร์สอง ตรงหอพี่ตรงหอ
ตรงไหน เออเอกล็อกซ้ายพี่หน่อยเอกล็อกซ้ายเดี๋ยวพี่ล็อกขวาให้เอกล็อกซ้ายพี่หน่อย ซ้ายมือเห็นป่ะตรงตรงไอ้วอลเอ้าลงไปทำไมอะ จะน็อกแล้วเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิโอ้โห
เลยไหมเข้าเลย
สามคนสองคน
พี่เรามีสองมันมีสาม พี่พี่วีเอสวีเอส
เฮ้ย
มันมาชุบกันพี่มันชุบกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรู้อยู่รู้อยู่
พี่อะไรนะเต็มที่พี่เอาไหวไหม
ไม่ไหวหรอกเราเล่นกันเราเล่นกันแปลกๆอ่ะ
ไม่ วีเอสนะ
โอ้โดนลำตัวเอง จริงๆได้ที่สองอ่ะ
พี่กี้พี่ยิงเก่าระเบิดผมทิ้งทำไมอ่ะ พี่เอ็ดมีตัวยืนนิ่งพี่ยิงเลยตัวยืนนิ่ง
เออเออดูแล้วดูแล้วดูแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเงียบก่อนแสบหูแป๊บนึงพี่แสบหูมาก สักครู่สักครู่
โอ้โห เออพี่พี่สุดยอดรักเขาได้เก่งมากพี่
แป๊บนึง
ถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไร
พี่เหลือสองตัว
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่พี่วงอยู่กับพี่อ่ะพี่ดักเลยดัก
อ่าอ่าดูแล้ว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 
ดักมาเลย พี่มีปืนระเบิดใช่ไหม เดี๋ยวรอมันอ่ะรอมันออกมาแล้วพี่ยิงมาเลยสอยมาเลยสอยทีแล้วตัว
ไปพี่ มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่มันมาแล้ว
พี่มันจะดันเข้าวงแล้วพี่พี่ต้องเดี๋ยวถ้ามันเข้าวงแล้วเดี๋ยวพี่เสียเปรียบนะ
อ่าที่ต้องเสียแหละ
พี่ชุบกล้องชุบกล้อง
เชื่อชุบเพื่อนมาอีก
มันชุบกันแล้วแน่เลยเชื่อผมนั่นมันชุบกันแล้วพี่ เออเออมันโยนระเบิดแล้วมันโยนระเบิดแล้ว พี่มีไอ้วอไหมมีไอ้วอดันลงไปเลย
พี่ปั๊มยาสู้วงก็ได้ ปั๊มยาสู้วงพี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้
โอ้โหไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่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 จริงๆเราอ่ะคนเล่นด้วยกันเว้ย พี่ชุบเองไม่ได้ ขอบคุณครับ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
นี่ขึ้นขึ้น
Remember we was friends when I was fifteen, yeah. But now I'm just someone else to you.